เจ้าหญิงไทยที่จีนเทิดทูน จีนโชว์โปรเจกต์ใหญ่ถวายพระเทพค่ะ ผนึกไทยไประดับโลก เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ แปด เมษายน หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ กรุงปักกิ่งของจีนค่ะ โดยหวังอี้เนี่ยก็ได้นำส่งคำทักทายด้วยมิตรไมตรีจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ถึงกรมสมเด็จพระเทพเป็นลำดับแรกค่ะซึ่งหวังอี้นะคะ ผู้มีตำแหน่งเป็นกรรมการกรมการเมือง แห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ ได้กล่าวว่าจีนนั้นนะคะ เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ติดต่อกันมานานหลายปีแล้ว แล้วก็ยังเป็นอยู่นะคะ และก็ยังเป็นแหล่งการลงทุนจากต่างประเทศขนาดใหญ่ที่สุดของไทยด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยความร่วมมือทวิภาคี มีความแข็งแกร่ง และก็มีศักยภาพมหาศาล สิ่งสำคัญก็คือหวังอี้เขากล่าวว่ากรมสมเด็จพระเทพทรงมีคุณูปการต่อมิตรภาพจีนไทยมาเนิ่นนานหลายทศวรรษค่ะ แล้วประชาชนชาวจีนเนี่ยก็เทิดทูนคุณูปการดังกล่าวอย่างยิ่ง โดยจีนเนี่ยยกย่องมิตรภาพอันยืนยาวกับราชวงศ์ไทยนะคะ และยินดีทำงานร่วมกับไทยเพื่อดำเนินการตามฉันทามติระดับสูงระหว่างสองประเทศ เพื่อที่จะผลักดันความก้าวหน้าใหม่ในการสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน เรื่องนี้นะคะที่บอกว่าหวังอี้กล่าวว่าชาวจีนเขาเทิดทูนสมเด็จพระเทพนะคะ ในสปีดของหวังอี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่การพูดอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะเอาใจเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม ชาวจีนเนี่ยรักสมเด็จพระเทพของเราจริงๆค่ะ เนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่ทรงแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนานะคะ ดังเช่นคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไปนะคะ เคยพูดถึงเรื่องของกรมสมเด็จพระเทพช่วยเหลือเด็กๆชาวจีน สมเด็จพระเทพเนี่ยได้สร้างโรงเรียนใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรค่ะ มีชื่อของสมเด็จพระเทพเป็นโรงเรียนด้วยนะคะ เกิดโรงเรียนนี้ขึ้นมาในประเทศจีนค่ะ สร้างจากทรัพย์ส่วนพระองค์ของกรมสมเด็จพระเทพด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชาวจีนเนี่ยรักกรมสมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่งเรื่องสำคัญในตอนนี้นะคะ กลับมาที่ตอนนี้เนี่ย ใครติดตามข่าวสารของประเทศจีน ก็จะได้เห็นว่าจีนนั้นพัฒนาด้านอวกาศมาตลอดนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจด้านอวกาศเนี่ย ตอนนี้ก็มีความสำคัญอย่างมากสำหรับโลกอนาคตด้วย มีการร่วมมือกันค่ะ ระหว่างไทยกับจีน แบ่งปันความรู้ทางด้านวิชาการ แล้วล่าสุดก็จับมือกัน ในการสร้างยานอวกาศค่ะ ร่วมกันด้วยนะคะ เพื่อเร่งการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอวกาศค่ะ มีการประกาศตกลงนะคะ ว่าจะร่วมมือกันเนี่ยออกทางช่องทางสื่อต่างๆมากมายเลย ทั้งในไทยแล้วก็ในจีนนะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ สื่อที่กรุงปักกิ่งค่ะ เขาลงข่าวว่ากรมสมเด็จพระเทพเนี่ยได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการร่วมมือด้านการสำรวจ และก็การใช้อวกาศส่วนนอกเพื่อสันติ แล้วก็ยังมีบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลของการเสด็จมาในครั้งนี้ค่ะ พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรนิทรรศการและก็วิดีทัศน์เกี่ยวกับสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยและจีนกำลังทำอยู่ค่ะ ร่วมมือกันพัฒนาอุปกรณ์ปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์สำหรับยานที่ชื่อว่าฉางเอ๋อเจ็ดค่ะ ระหว่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และก็ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศห้วงลึกนะคะ โดยสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะโปรเจกต์ที่นำมาสู่การลงนามร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ ในส่วนของจีนเองค่ะ คุณผู้ชมถือว่ามีการพัฒนาที่ไกลมากเลยนะคะสำหรับโครงการอวกาศ เรียกว่าเป็นผู้นำระดับโลกเลยก็ได้ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ จีนก็ได้ตั้งเป้าค่ะ ว่าจะทุบสถิติปล่อยเที่ยวบินอวกาศสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย พร้อมกับโครงการเดินหน้าสำรวจอวกาศอย่างต่อเนื่องค่ะ